สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างกันนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณนะ ผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลนะครับ มาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกกันก่อนนะครับสำหรับข้างบนก็258 ข้างล่างก็82นะสำหรับ2ตัวล่างที่เราสรุปไปนะครับ เราก็ สรุปพลาดไปนะ สรุปพลาดไปนะครับ แต่ว่า เลขเด่นวิ่งล่างและเลขดับนะครับ เลขเด่นนะครับก็คือ8ของเรานี่ก็เข้าอีกแล้วนะครับ เข้าตลอดเลยนะวันนี้ออก82ออก82นะครับ ก็เข้า8ก็คือเลขเด่นนะ แต่ที่เราพลาดไป นะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้เป็น2นะ สถิติ นะครับ ช่องไหนนะครับที่ไม่มี สถิติเลยก็คือเลขดับนะมันจะไม่มานะครับ หรือข้อมูลแค่ สูตรเดียวนะครับ อย่าง สูตรเดียวอย่าง1อย่าง3เนี่ยนะครับ มันก็ไม่มานะ แต่ แล้ว ที่เราบอกไปนะครับ เลขดับนะครับ ข้อมูลที่ไม่มีเลย แต่ปรากฏว่างวดนี้มานะ มันการคำนวณมันก็เลย พลาดไปเลยนะครับ แต่ว่าเลขเด่นของเรา ก็ยังเป็นเลขเด่นที่เข้าดีต่อเนื่องนะครับ ยังเข้าดีต่อเนื่องกันอยู่ เพียงแต่ว่าเลขที่จับคู่ของเขามันไม่มาด้วย นะครับ มันก็เลยพลาดไปนะ ก็น่าเสียดายนะ ผมก็เลย จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ จะมาคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างกันอย่างเดียวนะครับสำหรับเลขดับเพื่อนๆและสมาชิกก็พิจารณากันเอาเองนะว่า ข้อมูลสถิตินะครับ มันน้อยมันน่าจะมาไหมนะครับ หรือว่า ไม่มีเลยมันจะมาไหมนะครับ อย่างงวดเนี้ยมันมานะครับ เราก็เลยพลาดไป แต่ปกติแล้วเขาก็ไม่มานะเห็นไหมครับเขาไม่มา ก็ เอาเลขเด่น นะครับ เอาเลขเด่นกันก่อนแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะ เพื่อนๆและสมาชิกก็ไปหาอีกตัวเพิ่มเอานะครับ เพราะว่า สูตรนี้มันได้เฉพาะเลขเด่นอย่างเดียวเลยนะครับแต่เดี๋ยวยังไงถ้าเป็นไปได้ผมจะหาอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อจะหาเลขคู่ของเลขเด่นนะครับ ก็คือสูตร 1 กับสูตร 2 นะครับดูที่ว่ามาจับกันแล้วมันจะมาไหมนะครับเดี๋ยวจะลองทำเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะโอเคนะครับก็อันนี้พลาดไปนะครับ สำหรับ สรุป 3 ตัวบนนะครับสรุป 3 ตัวบนนะครับ ก็ออก258นะออก258 258เลขเด่นของเรานะครับ8กับ3ก็เข้านะก็เข้ามาโดยตลอดนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ เหมือนกันนะครับสำหรับบนนะครับ3ตัวบนเลขเด่นเข้า แต่เลขที่ตามมามันพลาดไปนะครับก็หาวิธีแนวทางกันต่อไปนะครับว่า เมื่อเราได้เลขเด่นตัวหนึ่งแล้วเราจะหาเลขต่อไปเอามาร่วมกันให้ได้3ตัว หรือว่า2ตัวยังไงนะก็หาวิธีกันต่อไปนะครับ เด่น38นะครับ เราก็ได้8นะ ออก258นะครับ ออก258เราก็เข้าเด่นนะครับเห็นไหมครับเข้าเด่นนะ เดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ดูก่อน เห็นไหมครับ5เราไม่ได้เอามานะ5เราไม่ได้เอามาเป็นเลขกันนะครับเพราะมันมี สถิติเดียวนะครับมันก็มานะครับเหมือนงวดที่ออก38นะครับเหมือนงวดที่ออก38เลยนะ งวดไหนเอ่ย เหมือนงวดนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ งวดที่ออก ขออภัยครับมัน คนอันนั้นมันล่างนะครับมันล่างแต่อันนี้มันเป็นบนขออภัยเปิดไปละ โอเคเอาเป็นว่าเลขเด่นเรานะครับเข้า8นะครับเข้าทั้ง8บน8ล่างเลยแต่ว่าเรา ไปจับสรุปผิดไปนะครับ สรุปผิดไป เดี๋ยวขอดูข้อมูล งวดที่แล้วนะครับข้อมูล งวดที่แล้วเราก็พลาดไปแค่ ตัวเดียวนะครับ งวดนี้เราพลาดไป2ตัวเลยนะครับเข้าแต่เลขเด่นอย่างเดียวนะครับเรามา เลขต้องห้ามนะครับเลขต้องห้ามเราไปเล็งที่6มากไปนะครับมันมา5นะครับ มันมากับสูตร M เหมือนกันเราไปเล็งที่6นะครับแล้วก็9นะครับ9 6 7 6ปรากฏว่าพลาดไปนะ มันมาเลขกันตรง2 สรุปแล้วเราก็ พลาดไปนะครับเพราะเราเห็นว่า5มัน สถิติมันมาอันเดียวเราก็เลยไม่ได้เอามันก็เลยพลาดไปต่อไปนี้ก็คงจะต้องหาแนวทางกันใหม่นะครับ พยายามหาแนวทางกันนะครับส่วนเลขดับอะไรก็เข้า ดับไม่มานะครับทั้งบนทั้งล่างเลยก็โอเคนะเรามา สรุปผิดตรงที่ว่า เลขกันนะครับเลขกันทั้งบนและล่างมันไม่มาด้วยแต่เลขเด่นเราเข้าทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เลขเด่น เราก็ยังไว้ใจได้อยู่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับโอเคครับ เดี๋ยวงวดนี้เราค่อยมาแก้ตัวกันใหม่นะในงวดที่ วันพฤหัสบดี ที่16ธันวานะครับเดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันใหม่เดี๋ยวเรามาดู เลขเด่นวิ่งล่างกันก่อนเลยนะครับ เลขเด่นวิ่งล่างนะอย่างงวดที่ผ่านมาผมก็ บอกกับเพื่อนๆสมาชิกไปแล้วนะครับ8นะครับก็เอาไป ซื้อหวยรัฐบาลล่วงหน้ากันก่อนเลยนะงวดนี้ก็ เอาไปแต่เนิ่นๆเลยนะครับไปหาซื้อรัฐบาลกันนะครับจะได้เลขเด่นอะไรนั้นก็ เพื่อนๆก็เอาไปจับคู่ กับเลขที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะ โอเคครับเรามาคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ทั้งหมดนะมีด้วยกันก็12สูตรนะครับ ผมต้องขออภัย สมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ พอดี ผมลงข้อมูล ผิดไปนะครับ สำหรับรางวัลที่1นะครับมัน077นะครับแต่ผมไปลง007นะครับ ก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดได้ยังไงนะครับก็ยังงงตัวเองอยู่นะก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะสมาชิกคุณวีวีแล้วก็คุณบุญกิ่งนะครับที่บอกว่าผม ลงข้อมูลนะครับลงข้อมูลผิดไปนะครับสำหรับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับผมเอาตรงนี้มันเป็น0นะครับผมไปบวกกับ7นะครับมันก็ได้7กับ6จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันต้องเป็น4กับ3นะครับแล้วก็มีสูตร8นะครับก็ผิดพลาดไปเพราะเนื่องจากผมลง เลขรางวัลที่1พลาดไปนะครับตอนนี้ ผมก็ได้มา ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนไปนะครับเดี๋ยวเรามา เริ่ม ดูสูตรกันตั้งแต่ต้นใหม่นะ สำหรับสูตรที่ผมได้อธิบายไป คลิปที่ผมได้ลบไปแล้วนะคลิปนั้นผมลบออกไปแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนนะเรามาเริ่มกันใหม่นะ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1กันนะ รางวัลที่1ก็007นะครับผมไปจดว่า007นะครับจริงต้องเป็น077นะครับ258นะครับ เราใช้หลักแสนนะครับบวกด้วยเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ0บวก0ได้0ลบ1เหลือ9ได้09สูตร1สูตรที่2สูตรที่2ก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลักร้อย เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับ7บวก7นะครับได้4ลบ1เหลือ3นะครับได้4 3สูตรที่3นะเดี๋ยวก่อนนะครับ สูตรที่3หลักแสนบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2 0บวก7ได้7บวก1เป็น7 8สูตรที่4เราจะใช้หลัก ร้อยบนบวกด้วยร้อยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 2บวก4ได้6บวก1เป็น6 7สูตรที่5ใช้หลักหน่วยบนบวกด้วยหลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1 8บวก8ได้6บวก1เป็น7ได้6 7สูตรที่6เราจะใช้หลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2 4บวก7ได้1ลบ1เหลือ0ได้1 0สูตรที่7หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 0บวก5ได้5ลบ1เหลือ4ได้5 4สูตรที่8นะครับ สูตรที่8นะอันนี้ที่ผิดไปนะครับ ใช้หลักหมื่นก็คือ7นะครับบวกด้วย หลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่1 7บวก4ได้1 1บวก1ก็ได้2เป็น1 2สูตรที่9 2นะครับใช้หลักร้อยบนนะ2บวกด้วย หลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่1 2บวก4ได้6ลบ1เหลือ5ได้6 5มาดูสูตรที่10หลัก10บนบวกด้วยหลักร้อยเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 5บวก4ได้9บวกอีก1ก็เป็น10ได้90สูตรที่11หลัก10บนบวกด้วยหลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่2 5บวก0ได้5ลบ1เหลือ4ได้5 4มาดูสูตรที่12นะครับสูตรสุดท้าย หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยนะครับบนนะครับ2บวก8ได้10นะครับก็คือ0ลบ1เหลือ9ได้0 9ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อความรวดเร็วผมได้จดลงมาตรงนี้แล้วนะอันนี้ข้อมูลด้านบนนะครับที่มัน ผิดไปนะครับ ผมลงข้อมูล คำนวณผิดพลาดไปก็คือสูตรที่8นะครับสูตรที่8กับสูตรที่2นะครับแก้ไขแล้วนะครับก็มา ไล่ตามด้านล่างนี้นะครับ โอเคครับแล้วคราวนี้เราก็จะมา ดูกันเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะไม่มาอธิบายตรงนี้แล้วนะตรงที่ว่าสูตรที่12นี่ได้09นะครับเห็นไหมครับ จะไม่อธิบายแล้วนะก็คือลงข้อมูลตามความเป็นจริงเมื่อสักครู่นี้นะตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะมาไล่ลงตามนี้เลยนะ แต่ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงครับ เมื่อ คลิปที่ผม ได้ลบไปนะมันจะมีเด่นทั้งหมด4นะครับก็คือมี5เด่นนะครับ0 5 6 7เด่นแล้วมี9กับ4รองนะครับ ตอนนี้แก้ไขแล้วนะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันนะ แต่ตรงนี้อธิบายนิดนึงนะครับ มาดู0กับ9นะครับ0กับ9มี1นะครับมี2มี3นะ0กับ9มี3นะครับก็จดลงไปนะครับมี0 1มาต่อไปก็เป็น0 1นะครับ ตรงนี้เป็น0 1ก็จดลงไปนะครับ มา1 2นะครับ1 2ก็คือสูตร8นะครับ มันเพิ่มเติมมานะครับเพราะว่า มันผิดพลาดไปทีแล้วนะครับ1 2มีนะครับก็จดลงไป ต่อไป1 2 2 3นะครับ2 3ไม่มีนะครับ3 4มีนะครับ ก็เป็น ข้อมูลแก้ไขนะครับที่แรกมันเป็น76ก็มาเป็น43ได้34ตรงนี้นะครับจด34ไปนะครับ45นะครับมาดู45 1 2นะครับ45มี45มี2นะครับ1 2เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะ45 45อ้าว45มี2นะครับ45มี2นะ ขออภัยด้วยนะครับ45มี2แสดงว่าตรงนี้ไม่56มีหรือเปล่า56ก็มีนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ45มี2นะ45 45 มีสูตร7กับสูตร11เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่ามันใช่ไหม นะครับ สูตร11นะครับ45นะครับใช่นะ สูตร11 45สูตร7เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสูตร7ต่อ สูตรที่7 45หรือเปล่านะ สูตรที่7 45นะครับโอเค ถูกต้อง45มี2นะ45มี2 45มี2ต่อไปครับ56เมื่อสักครู่นี้นะ56 56มี1นะครับสูตรที่9เดี๋ยวผมไปดูก่อน56 56สูตรที่9ใช่หรือเปล่านะ สูตรที่9 56นะมี1นะครับ56จดลงไปนะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะใช้ลิปควิกลบนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ได้ ลิควิดมาแล้วนะลบตรงนี้ออกไปนะครับ มี45มี56 56เพราะฉะนั้น7ตรงนี้ก็ออกไปนะครับ7ตรงนี้ออกไป เพราะว่าตรงนี้เป็น56นะครับ โอเค มาดูต่อนะครับ56มี1นะ56มี1ต่อไปมาดู67กันนะครับ67มี1มี2นะครับ67 67มี2โอเค67มี2นะครับ67มี2ถูกต้อง6 7 7 8 7 8มี1โอเคตามนี้นะ คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ78คราวนี้เราก็จะมาดูเลขเด่นกันนะครับเลขเด่นต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่แล้วนะ6ไม่ใช่เลขเด่นแล้วนะครับ7ก็ไม่ใช่เลขเด่นนะครับ ตอนนี้ข้อมูลแก้ไขหมดแล้วนะครับเพื่อนๆและสมาชิกก็ดูตามไปนะครับถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้แก้ไขนะครับ สรุปแล้ว0ก็ยังเด่นเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4นะครับ0นี่เด่น นอกนั้นก็จะเป็น9ก็จะเป็นรองเหมือนเดิมนะมี3สถิติมี3งวด1 2 3 4รองนี่ เลขรองมีถึง5ด้วยกันนะครับ ผมจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะทำดอกจันเอาไว้นะครับ จากเลขเด่นมี4นะครับก็เหลือเลขเด่นอยู่ตัวเดียวเลยนะครับก็คือ0นะครับ เมื่อ คลิปที่ผมได้ลบไปถ้าสมาชิกดูทันนะ ก็จะรู้ว่ามันมีเด่นอยู่4นะครับคราวนี้ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะมันก็จะเป็น0เด่นที่สุดนะครับ ลองมาก็จะมีด้วยกัน5 6 7 8 9นะครับมี5นะครับมี5ตัวด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น เลขนี่ผมดูแล้วไม่น่าไปไหนนะสถิตินะครับเลขรองนี่มัน เท่ากันเลยโอกาสเป็นไปได้นะครับเด่นที่สุดก็คือ0นะครับแต่เวลาจับจริงๆนะครับ ก็เอากันไว้ด้วยนะเอาเลขรองเนี่ยมาจับกันนะครับ แต่เด่นจริงๆก็ต้อง0นะครับก็มาจับกับ ตัวรอง นะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำเลข เด่นนะครับเป็นคลิปที่ทำเลขเด่น นะครับเลขเด่นวิ่งล่างเท่านั้นนะ0เด่นล่างงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะ เขาก็เข้าถูกต่อเนื่องมาตลอดนะครับสำหรับเลขเด่นนะ เดี๋ยวผมมาขอเน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ สำหรับ0กับ9นะครับ0กับ9สถิติที่ ดีอยู่นะครับถือว่าดีเลยนะครับแล้วมันก็มาตรง กับ0ที่เป็นเลขเด่นจริงๆเลยนะครับมาดูสูตรกันนะครับ ผมหาไม่เจอครับเดี๋ยวผมดูขออนุญาตดูตรงนี้เลยแล้วกันนะ เขาจะผิดไปแค่ครั้งเดียวนะครับนี่นะครับสูตรที่6สูตรที่6นี่นะครับพลาดไปครั้งเดียวนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับสูตรที่6สูตรที่6ให้ดูนะสูตรที่6นะครับ เห็นไหมครับพลาดไปครั้งเดียวนะแล้วงวดนี้ได้10นะครับสูตรที่6นะ ต่อไปก็ สูตรที่10นะครับสูตรที่10พลาดไปครั้งเดียวเหมือนกันนะสูตรที่10เดี๋ยวมาดูสูตรที่10สูตรที่10ได้9กับ0โอเคนะได้9กับ0เมื่อสักครู่นี้มี1กับ0 9กับ0แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่12นะครับก็พลาดไปแค่ ครั้งเดียวนะครับมาดูกัน2ตัวมา1ตัวนะก็พลาดไปครั้งเดียวนะครับวันนี้ได้09นะครับ3สูตรด้วยกันนะก็คือ6สูตรที่10สูตรที่12 3สูตรนะครับ มันพลาดไปครั้งเดียว แล้วตอนหลังนี่ก็คือไม่พลาดนะครับถูกมาตลอดเลยนะ เห็นไหมครับถูกมาตลอดนะ ถูกมาตลอดเลยถือว่าเชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้เพราะฉะนั้น0นะครับ ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับโดยสมบูรณ์แบบเลยนะ แต่จะมาหรือไม่มานั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คำนวณไปตามสูตรนะครับ ก็เอามาแบ่งปัน แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆและสมาชิกได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับผม ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนก็พิจารณากันเองการจะตัดสินใจอะไรนะครับก็ต้องพยายามดูหลายๆที่และหลายทางนะดูหลายๆตัวอย่างนะครับว่าความน่าจะเป็น มันเป็นไปได้ไหมที่ศูนย์มันจะมานะครับก็ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับสถิตินะครับยิ่งสถิติมากนะครับโอกาสที่มันจะมาก็เป็นไปได้สูงนะโอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับคนคอมเมนต์ดีๆนะครับที่ทำให้ผมรู้ว่าผมได้จดข้อมูลผิดไปแล้วเอานำมาแก้ไขตรงนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ